ทำไม barcelona ถึงกลายเป็นสโมสรฟุตบอลระดับโลก วันนี้ผมเลยจะมาให้เห็นกับตาที่สเปนเลย เริ่มจากการที่ได้ไปดูในจุดที่กำลังสร้างสนามใหม่ ลงไปใกล้กว่านี้ก็น่าจะเป็นช่างแล้วอ่ะ
จริง
ลงไปทำกับช่างเลย
สนามเขาขยายเพิ่มเนี่ย ซึ่งปกติมันจองเต็มอยู่แล้ว และด้านบนที่เราเห็นเนี่ย เป็นบล็อกของ วี ไอพี
อ่า
อ่าทำให้มันดูวิวสวยๆด้วย
อ่าและจุดนี้เป็นจุดที่เมสซี่ชอบมานั่งดูสนาม เวลารอซ้อมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ได้ไปดูในพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ได้มีการโชว์แค่ถ้วย แต่เล่าทุกเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่หลาย ๆ คนต้องไม่เคยรู้มาก่อน อันนี้หินก้อนแรกที่สร้างสนามในวันแรกคือ ยี่สิบแปด เดือน สาม หนึ่งเก้าห้าสี่ แล้วอันนี้ป้ายประกาศว่าเปิดสนามแล้ว September หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นี่คือสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนนั่นคือบัตรประชาชนประจำตัวสโมสรตอนที่เขายังเป็นเด็กกันในศูนย์ฝึกลามาเซีย นี่ซาบี้ของเมสซี่เห็นหน้าเมสซี่ป่ะคาเลสปูโยเซอร์จิโอบุสเกตนี่เห็นอันนี้ไหม อันนี้คือที่มาของศูนย์ฝึกลามาเซียเลย เมื่อก่อนน่ะจะเป็นบ้านพักสำหรับให้เด็กๆในพื้นที่เนี่ยมาเก็บตัวและฝึกฟุตบอลกัน แล้วทีนี้ก็ขยับขยายใหญ่ขึ้นเป็นระบบมากขึ้นจนกลายเป็นศูนย์ฝึกที่แบบเรียกว่าแบบที่สุดของโลกในปัจจุบันเลย รางวัลบัลลังก์ดอร์เมื่อเทียบกับหัวผมมันจะขนาดประมาณนี้ อันนี้เป็นบัลลังก์ดอร์โรนัลดินโญ่ครับ อันนี้เป็นรองเท้าสตั๊ดของคาร์เลสปูโยไซส์โคตรเล็กเลย ยี่สิบหกจุดห้าเซนติเมตร แล้วตรงจอข้างหลังนี้ก็เป็นจอที่ทุกคนได้มาลูดดูนักเตะที่ตัวเองชอบ แล้วกดเข้าไปดูว่านักเตะคนนั้นน่ะเขาฟังเพลง playlist ไหนก่อนแข่งด้วย คือเห็นแล้วก็อิจฉาสโมสรบาร์ซ่านะ คือถ้วยเยอะเต็มไปหมดเลยดูดิจุดไฮไลท์ของที่นี่ มุมเมสซี่ครับ รางวัลรองเท้าทองคำนะครับ อันนี้เข้ามามันจะให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในสนาม เฮ้ยเหมือนซ้อมกับนักเตะเลยพี่ เหมือนเล่นลิงกับนักเตะเลย ไปลงสู่สนามมา หลายๆ คนในยุคนี้อาจจะรู้จัก barcelona เพราะเมสซี่นะ แต่พอได้มาสัมผัสจริงๆ แล้ว โอ้โห ประวัติศาสตร์ของเขาเป็นร้อยปีอ่ะ มันยิ่งกว่าฟุตบอลอีก กดติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาด อี พี หน้า แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า หนึ่งแสน บาทที่นี่จะซื้ออะไรได้บ้าง